ก็สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้อยู่กับผม GW วันนี้กับผมแก๊ปนะ วันนี้เราจะมารีวิวโทรศัพท์ใหม่นะ A5 นะ มาดูว่าลื่นหรือเปล่านะ โอ้โอ้ภาพหลุด เฮ้ย ไม่ต้องสอน กูต้องการแค่ skin Minecraft กู ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ ถ้าเสียเวลานะ เล่นเซิร์ฟเลยดีวะ เอ๊ะ อะไรวะลืม A P P L E O R A F C จุด E T A P ได้ละ ได้วะ หรือพิมพ์ผิด น่าจะผิดช่องเลย พิมพ์เล่นเซิร์ฟไปจีนะ G.C1 LBST จุด N E N N N E T นะ โอเค ได้ละ ก็ต่ออยู่ไม่ใช่หรือไง เอ๊ะ ขึ้นอะไร ได้ละ มาเราจะเล่นกันสักประมาณกี่ตาดี ดูเวลาก่อน โอ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยวดิ เอาช่าง เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ กดไม่ได้ อ๋อ ติดละ อ้าว อ้าว ทำไมไม่ได้ สมัครใหม่ก็สมัครใหม่ งงกับมันเว้ย ช่างมันเถอะ โอ้ มาผิดทางอะ เดี๋ยวนะ ฮึบจึ๊บ เอา มีกี่คนวะเนี่ย นี่เอานี้ก็ได้9 คน นึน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  เอาเที่ยงคืนครับแตนแตนแตนทุย มึน มึน เอาแล้วครับ5 4 3 2 1วิ่ง กระถางจานเอาโตะ ไม่ทัน มันตีกันได้แล้วไปดีกว่า เฮ้ยแมปไม่รีเจเนเรตเอาตีละ ดาบหินกระดาบอันนี้อะไรแรงกว่ากันวะเนี่ย กูอยากได้สติ๊กแค่นั้นแหละเดี๋ยวกูจะหาของค้ามาคาบของทันที ตีได้ยังอ้าวตีได้ละตีได้ละตีได้แล้วครับอ้าวดองไปหนึ่งครับ ขอบคุณนะฮะที่ใช้บริการ หลับไปอีกหนึ่งครับ แล้วมันเล่นไฟแช็กทำไมวะเนี่ย อย่าบอกว่ามีสติ๊กนะเนี่ย เฮ้ยเนี่ย โห อยากได้ ฮาแลมโอเค แค่นี้แหละโอเคละเอาอาหารมาดิ ตอนแรกก็จะ live stream สดนะตอนนี้มัน live stream ไม่ได้ก็เลยไม่ไลฟ์นะ เราก็ฉลาดเว้ยมายืนตรงนี้ โอ้ VIP อยู่บน มาหาของฟาร์มก่อนดีกว่า เดี๋ยวอย่างนี้ก็ขาดหมวกที่มันดีๆกว่านี้มีไหม ไม่เนื้อโอไก่ ทำอะไรดีเนี่ย เอ้ย เจอบุกอ๋อหนอ ขอชุดเกาะได้ไหม ชุดเกาะมึงน่าใช้มากเลย กินขนมปังก่อน เฮ้ย Walking Dead ครับ เซ็ตครับ เซ็ตของครับ ดรอปนะ เฮ้ย เหล็ก เฮ้ย เหล็กไปไหนแล้ว ไม่เชื่อ ได้ละ ชุดเกาะดีๆแบบนี้ต้องไปดีกว่า ไปคราฟก่อน ได้เสื้อเหล็ก นี่เหล็ก เฮ้ย ขาดหมวกเหล็กเว้ย เฮ้ย ใส่ เก็บ ของรีสปาวหรือเปล่า เสร็จโก ของรีสปาวเสร็จโกสิ จังหวะนี้นี่ เฮ้ย ขออีกก้อนนึง ขออีกก้อนเดียว อีกก้อนเดียว ได้เสื้อเหล็ก นี่เหล็ก เฮ้ย ขาดหมวกเหล็กเว้ย เฮ้ย ใส่ เก็บ ของรีสปาวหรือเปล่า เสร็จโก ของรีสปาวเสร็จโกสิ จังหวะนี้นี่ เฮ้ย ขออีกก้อนนึง ขออีกก้อนเดียว อีกก้อนเดียว เอาแล้วไง respawn ใหม่ดีของอ่ะ แล้วคนเหลือกี่คนวะเนี่ย กดยาก ถ้าเจอกับ VIP นี่โอ้โหตาย จังหวะนี้ ตั้งค่าปุ่มก่อนว่าแล้วทำไมรู้สึกว่ามันเล็กๆเล่นอย่างนี้ไปก่อนใหญ่ๆอย่างเงี้ย โอเค ยังไม่เห็นมีใครมาเลยอ่ะ แต่โถ ที่มันนับเวลาอยู่ใช่ไหม2 นาที เหลืออีกนาทีหนึ่ง รอของ respawn แค่นั้นแหละ respawn เฮ้ย อีก1 นาที อ้าวเฮ้ย อะไรเนี่ยหลอนแดกแล้ว เฮ้ยร้อนร้อน เมื่อไหร่จะเริ่มเดทแม็ก ไง 4 3ข้างบนน่าจะเป็นเดทแม็กนะแต่แล้วครับแต่หนึ่งมาแล้วครับเอ้าแล้วครับใครครับเนี่ย จังหวะนี้ก็มีผมนี่แหละฮะ จังหวะนี้ครับตบนะตบอย่างเดียวเลยฮะ แล้วมึงจะหมุนไปไหน Yes ชนะครับ ชนะ ชนะใสๆ ปิงปิงมุงมิง Yes โดชนะ VIP นะ เราหล่อจริงๆเลยนะ แถมได้ดาวมาด้วย เฮ้ย ดูสิที่มือกู กูคือผู้ชนะ มีดาบด้วย อย่างนั้นก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการเล่นเพื่อลอง A5 นะฮะ รู้สึกว่า A5 เปิดสอบวินโดว์ได้นะ ปึ๊บ นี่ เอาทำไมเป็นเงี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่นะ เอาเฮ้ย เออ มาละ นี่นะ เฟี้ยวเงาะมะเขือเทศดีจริงๆ อันนี้ก็อย่าลืมไปเพิ่มผมด้วยนะฮะ นี่นะ นี่ชื่อเฟซนะเนี่ย อย่างนั้นก็ต้องขอขอบคุณไว้แต่เพียงเท่านี้ และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรก็บอกกันนะ เม้นมาเลยนะ ขอบคุณครับ